โอเคครับ สวัสดีครับท่านครับวันนี้กับเกม Monster Strike อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น Co-op กันครับ เพราะเนื่องจากว่าไปวีดดีกล่องครั้งแรก เย่ไข่เฮ้ย ไข่นี้ ได้ตัวละครที่กำหนด super rare
ซึ่งก็คือ
สี่ดาวนั่นเองครับ แต่เราจะไม่ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวเกมระดับ co-op นะครับ โอเค เราจัดเต็มสองเครื่องครับ โอเค แล้วมีตัวใหม่ด้วย ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยววิดีโอที่แล้วมันภาพมาก่อนเสียง
ทำอะไรกัน
มารีวิวอีกทีแคมเปญ
ทำอะไรกัน อ้าวเหรอ
Give
จัดให้
Special Quest
ตรงเหรอ
ดู quest ที่สำเร็จแล้ว ดูตัวละคร
แล้ว
ตั้งตัวละคร level up ตัวละคร
เฮ้ยเฮ้ยมันหักไม้เนี่ยนะ
อีโวตัวละคร
แล้วทำไมโต๊ะมันเลื่อนออก
ขายตัวละคร อันนี้อันนี้ใหม่ครับ การเอาไปแลกตัวละครที่เจ๋งกว่าเดิมครับ ก็
เปิดกี่เครื่องเนี่ย
ก็อย่างเช่นแบบนี้ครับ แบบนี้แล้วก็เอาไปแลกได้ โอเค แต่วันนี้เราไม่แลก โอเคที่เหลือก็ อันนี้ก็คือดูเกาะกล่อง วัตถุดิบในการอัปเกรด แล้วก็พจนานุกรม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นโหมดสด co-op กันนะครับ โอเค มีโหมดโซโล่กับ co-op ครับ เล่น co-op เครื่องนี้ เลือกอันนี้ โอเค เลือกโหมด normal หรือ event normal
ฉันจะต้องลากลูกใหญ่
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ stage สี่ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็กดรูปมือครับ แล้วก็กด อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ฉันรู้ ฉันรู้ โอเค รอก่อนครับ ปึ๊บลุยจริงเอ็กปึ๊บ นี่ครับ จอยห้อง เกมมือถือมีปาบดีวิจริงเอ็กโอเคมาแล้วครับ กดเข้าไปครับ คุณจะเอาแบบนี้ไหมครับ ตกลงครับ ตกลงครับ โอเคครับ ก็เริ่มเกมโหมด co-op ได้เลยนะครับ co-op อาวินมาเล่นวิน วินมาเล่น iPhone สี่ ฉันจะเล่น iPhone ห้า มันสั่นนิดหน่อยขอโทษนะครับ โอเค ผมต้องถ่ายแบบนี้ โอเค เครื่องก็อยู่ด่านเดียวกันนะครับ ก็ <laughs> ด่านง่ายๆนะครับ มันก็จบอาจจะจบเร็วนะครับ โอเค stage start อันนี้ครับ วินจะเล่นก่อนครับ โอเคครับก็ต่อยศัตรูไป ลาบคาไปครับ บ้าโอเคครับ มาถึงตาผมนะครับ Next turn next step boot แล้วก็ อินเทอร์เน็ตมันจะช้านิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ตายหรือเปล่าครับไม่ตายเอาตายครับโอ้ย นึกว่าไม่ตายซะอีกครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวเดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตาย กันด้วย กะว่าจะเอาตัวไฟ กะว่าจะเอาตัวไฟตัวใหม่ที่ได้มาเนี่ยไปเล่นนะ Perfect เข้าไปสู่ turn ที่ turn สุดท้ายครับ เน้น มา ปื้อ เร็ว โอเค turn ของใครครับ turn ของผมครับปึ๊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 บอ่ะ เฮ้ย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  บุยปึ๊บปึ๊บ นี่นี่อย่าพึ่ง ระหว่างเล่นก็สามารถส่งคำชมคำชมไปได้ เดี๋ยวจะได้เอ็กซ์ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค สิโอเคตามผมมาครับป้าบ
ฮะ ของโปรดป่ะ
ป้าบป้าบป้าบ
ถ่ายอะไร
พลังไกลชื่อกู
ถ่ายอะไรของมันนะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นปื้อ โอ้ เหลวอ่ะ อ่ะตาในดาวินยิงแล้ว ยิงสู่สมรภูมิ เย้ชนะแล้ว เฮ้ยไปรับของรางวัลสิ ต้องรับสองมือเลยเนี่ย Stage clear เครื่องผมเร็วกว่าครับเพราะเป็นเครื่องใหม่ครับนั่นมันเครื่องเก่าไอโฟนสี่ ปึ๊บ นี่นายก็ทำอยู่นั่นแหละไอ้ปึ๊บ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 เนี่ยเนี่ย โอเค ก็เราก็ได้ขายพวกนี้ครับปึ๊บปึ๊บ ก็ถือโหมดก็ถือว่าโหมดกอล์ฟได้เหรียญเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยัง